เรือนนี้ผมไม่ได้ซื้อครับ แต่แบรนด์ส่งตรงมาให้จากฮ่องกง คุณมีเวลาสั่งซื้อเพียงแค่ 72 ชั่วโมงกับเรือนนี้ครับ Watch Ho & Co Collab กับ Selten สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ Watch is it กับผมหนุ่ยเบนเยี่ยมครับ หลายครั้งครับที่ผมทำคลิปวิดีโอรีวิวนาฬิกา แล้วก็เจอปัญหาครับ ก็คือเพื่อนๆเนี่ยมักจะทักมาหลังไมค์หรือเจอหน้ากันจริงๆเนี่ยก็จะพูดว่านาฬิกาที่หนุ่ยรีวิวเนี่ยทำไมมันสั่งซื้อไม่ได้ หรือบางทีก็โซเอาหรือว่าไม่สามารถซื้อได้ วันนี้ผมก็ถือโอกาสมาป้ายยาเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าเรือนนี้เปิดให้จองเพียงแค่ 72 ชั่วโมง เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 13 สิงหาเวลา 4 ทุ่มประเทศไทย หรือ 5 ทุ่มที่ฮ่องกงนั่นเองครับ แล้วก็เปิดยาว 72 ชั่วโมงให้สั่งซื้อ เรียกได้ว่าเป็น limited order ครับ ก็คือในช่วงเวลานี้ถ้าเกิดคุณสั่งไปนะ กี่เรือนเขาก็ผลิตเท่านั้น แล้วก็จะไม่ผลิตอีกแล้วนะครับมารู้จักแบรนด์นี้นิดนึงแล้วกันว่า Selten คือใคร ต้องบอกว่าเขาเป็นแบรนด์จากฮ่องกงครับ เป็น micro brand ที่เกิดขึ้นในปี 2017 ครับ โดยคุณลีโอนาร์โดไซครับ ตัวแกเองเนี่ยต้องเรียกว่าคลุกคลีกับอุตสาหกรรมนาฬิกาครับ เพราะว่าธุรกิจของครอบครัวก็คือธุรกิจทำหน้าปัดนาฬิกา และตัวแกเองนะก็ไปเรียนที่อังกฤษครับ พอกลับมาก็ไปทำงานเกี่ยวกับด้าน Finance ครับทำไปทำมาก็เริ่มรู้สึกว่าโอ้ passion ที่แท้จริงก็คือทำแบรนด์นาฬิกาหรือทำนาฬิกาครับ โดย Selten เนี่ยเขาโฟกัสที่เรื่องของหน้าปัดนาฬิกาเลยครับ แล้วก็ทำหน้าปัดนาฬิกาหลายรูปแบบมากครับ ไม่ว่าจะเป็นกองฟู enamel guilloché หรือใช้ meteorite มาทำเป็นหน้าปัดนาฬิกานะครับ ก็เรียกว่าใช้ความรู้ของตัวธุรกิจจากครอบครัวนั่นแหละมาทำแบรนด์ มันก็เลยทำให้หน้าตาของนาฬิกาเนี่ยออกมามีเอกลักษณ์ขึ้นมานะครับ เพราะว่าเขาสามารถที่จะผลิตหน้าปัดนาฬิกาขึ้นมาได้เอง หลายคนเคยดูคลิปครับที่ผมทำเรื่องของแบรนด์นี้ครับ ก็คือ Watch Ho & Co ที่เขา collab กับ Sentia ไปแล้วรอบหนึ่งเป็น Jumping Hour นะ แต่รอบนี้เขาทำการเฉลิมฉลองครบรอบ 2 ปีของ Watch Ho & Co ครับเขาก็เลยไปจับมือกับ Selten จากตอนแรกก็เกิดขึ้นจากการที่เป็นคนที่อยู่ในวงการเดียวกันครับ แล้วเขาก็เริ่มพูดคุยกัน แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยคุยกันถูกคอ ก็เลยเกิดเรือนนี้ขึ้นมาเรือนนี้ก็อยู่ในกล่องนี้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมเปิดไปด้วยเล่าไปด้วยว่าเรือนนี้เป็นยังไงนะครับ เปิดมาก็จะมี ใบ เรียกว่ารูปแบบของหน้าปัดเรือนนี้นะ เดี๋ยวไปเล่าให้ฟังอีกทีว่าเป็นยังไงนะ แล้วก็มีเพาส์แล้วก็นาฬิกาอยู่ในนี้นะครับ ข้างในก็จะมี อุปกรณ์อีกเล็กน้อยนะ เป็นผ้า เช็ดนาฬิกากับเขาเรียกว่า ใบรับประกันนะอ่ะเดี๋ยวเราเก็บกล่องไปก่อน แล้วก็จะได้มาพูดคุยเรื่องของนาฬิกากันนะครับ โดยรุ่นนี้นะครับเขาใช้ชื่อรุ่นว่าชี่เป็นภาษาจีนนะที่แปลว่าการรวมตัวกัน เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าไอ้คำว่าการรวมตัวกันเนี่ยมันแปลว่าอะไรเขาเลือกใส่นาฬิกามาในซองหนังแบบนี้นะครับผมว่ามันก็สวยดีนะเพราะว่า มีโลโก้ด้วย Selten อยู่ตรงนี้นะก็เปิดมาก่อนนะเป็นซองหนังนะครับนาฬิกาอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บไอ้นี้ก่อนแล้วกัน มาดูกันนิดนึงครับว่าเรือนนี้มีอะไรพิเศษบ้างก็ต้องบอกว่าสำหรับคนที่ชอบเรื่องของการแกะสลักหรือหน้าปัดนาฬิกาที่มีความพิเศษมากๆผมว่าเรือนนี้ตอบโจทย์ถามว่าทำไมเพราะว่ามันเป็น Black Mother of Pearl จากตาฮิติครับความพิเศษก็คือว่าเขาใช้เลเซอร์เนี่ยในการแกะสลักให้มันเกิดลายกิโยเช่ขึ้นมาซึ่งลายกิโยเช่คราวนี้เนี่ยเขาเลือกให้มันเป็นลายที่มีความพิเศษมากขึ้นโดยเอาแนวความคิดจากชุดเกราะของจีนโบราณครับมาสร้างให้กลายเป็นลายแบบนี้สำหรับลายนี้เนี่ยอย่างที่ผมพูดไปเราเรียกว่าชี่ซึ่งมันแปลว่าการรวมตัวกันครับมันก็เหมือนชุดเกราะโบราณเนาะที่ต้องเอาชิ้นส่วนเล็กๆเนี่ยมาประกอบเข้ากันถ้าเกิดว่าเราไปดูชุดเกราะของนักรบจีนโบราณเนี่ยเราก็จะเห็นลายแบบนี้ครับปัจจุบันนี้ก็อาจจะเรียกว่าเป็นลายภูเขาก็ได้นะเพราะว่ามันสานต่อกันแล้วก็เหมือนปูดขึ้นมาถ้าเราดูใกล้ๆนะครับเราจะเห็นว่ามันเหมือนเป็นตัว Y ใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วตัว Y ที่มันซ้อนๆกันอยู่เนี่ยมันจะเกิดเป็น circle วงกลมด้วยไอ้การที่มันเป็น circle วงกลมแบบนี้ครับทางแบรนด์เนี่ยเขาก็ตั้งใจครับที่จะสื่อสารออกมาถึงการร่วมไม้ร่วมมือกันระหว่างคนที่ชื่นชอบนาฬิกากับคนที่ทำนาฬิกากลายเป็น community ที่เหนียวแน่นแล้วก็ส่งมอบความรู้สึกของการร่วมไม้ร่วมมือกันนั่นเองนะก็เหมือนกับรูปที่เขาทำมาด้านข้างนี้นะเหมือนเป็น community ใช่ไหมแล้วก็มีการพูดคุยกันแล้วก็จับมือกันแล้วก็กลายเป็นวงกลมเนี่ยจะเห็นเป็นวงกลมนะครับเพราะฉะนั้นหน้าปัดนาฬิกาก็จะมีความสวยงามมากขึ้นแล้วก็จะมีความพิเศษของ Mother of Pearl ที่เรียกว่า Black Mother of Pearl นะโดยหน้าปัดนาฬิกาเนี่ยก็จะมีเอฟเฟกต์ของสีของตัวของเปลือกไข่มุกนะครับมีทั้งสีแดงสีม่วงสีเขียวแล้วก็สีน้ำเงินนะมันก็เกิดความระยิบระยับพอสมควรนะครับแล้วก็สวยงามมากๆนะเดี๋ยวขออนุญาตตั้งแบบเป็นหน้ายิ้มนิดนึงแล้วกันนะผมตั้งนาฬิกานะครับเป็นที่ 10:10 น.นะเป็นนาฬิกาหน้ายิ้มถึงแม้ว่ารอบนี้นะครับนาฬิกาจะไม่ได้มียี่ห้อนะแต่เขามีการแอบแฝงลักษณะของ การงาน collaboration ครั้งนี้ครับที่ตำแหน่ง 10 นาฬิกาเป็นเลข 2 นะแบบจีนนะเป็นขีดขีดตึกตึกมานะผมก็ตั้งไว้แบบนี้ส่วนของเข็มนะครับเป็นรูปแบบสามเหลี่ยมแบบ skeleton เขาบอกว่ามันเป็นการนำเอาเรื่องของอาวุธโบราณนะที่มันเป็นคล้ายๆกับดาบนะมาใช้ในการทำออกแบบเข็มนะครับมันก็สอดคล้องกับลายที่เป็นชุดเกราะนักรบนั่นเองนะคราวนี้เนี่ยพอเอามาทำเนี่ยมันก็ดูลงตัวมากๆเพราะว่าเข็มที่เป็นแบบ skeleton นะครับมันก็จะทำให้ไม่บดบังหน้าแล้วตอนนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆได้ดูเนี่ยก็จะเห็นเลยครับว่าเขาทำหน้าออกมาได้สวยมากๆนะมาดูนิดนึงแล้วกันว่าตัวเรือนเป็นยังไงสแตนเลส316นะครับสัดส่วนของมันอยู่ที่ 39 มิลลิเมตรก็คือหน้าเนี่ยบางฉ่ำมาเลยนะเห็นตัวของหน้าปัดเนี่ยในงานแกะสลักที่ค่อนข้างชัดมากเดี๋ยวผมขออนุญาตส่องหน่อยแล้วกันนะเพื่อดูว่างานเนี่ยเป็นยังไงต้องบอกอย่างนี้เลยครับว่างานเนี่ยแกะสลักสวยมากนะก็แน่นอนแหละเพราะว่ามันเป็นการ CNC จากเครื่องนะครับด้วยเลเซอร์ไม่ใช่งานมือแต่ว่าเนื่องด้วยมันเป็นวัสดุที่มีความเปราะบางมากๆนะเพราะว่ามันเป็นไข่มุกใช่ไหมครับนั้นการทำแบบนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าทำง่ายๆนะแบรนด์ใหญ่ๆอย่าง Chopard เองก็ทำแบบนี้เหมือนกันนะไม่ได้แปลว่าโอ้ยแบรนด์เล็กๆแล้วก็เลยใช้เทคนิคแบบนี้นะไม่ใช่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงแล้วกันว่าโอ้โหมันน่าสนใจขนาดไหนมาดูกันนิดนึงครับตัวเรือน 39 มิลลิเมตรมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับต้องบอกแบบนี้ว่าตัวขอบหรือ bezel เนี่ยตรงขอบนาฬิกาเนี่ยทำออกมาแตกต่างครับก็คือแทนที่จะบวมขึ้นมานะเว้าลงไปนะถ้ามองจากด้านข้างจะเห็นเลยครับว่ามันโค้งเว้าลงไปถามว่าโค้งเว้าแบบนี้ให้เอฟเฟกต์อะไรมันทำให้ดูเหมือนเป็นบันไดครับเป็นขั้นบันไดนะเนี่ยถ้ามองจากอย่างเงี้ยเพื่อนๆจะเห็นเหมือนมันมี2วงใช่ไหมจริงๆแล้วมันเป็นวงเดียวครับแล้วก็เว้าลงไปนั่นเองนะแล้วตัวเรือนเนี่ยเขาจะมีการขัดด้านขัดเงาซึ่งทำให้รู้สึกเหมือนเป็นนาฬิกาที่ใส่ใจรายละเอียดแล้วก็ระดับเดียวกับพวก Luxury Brand เลยก็คือว่าตรงกลางนะครับเป็นการขัดแบบด้านครับในฝั่งของตัวเรือนนะครับจะเป็น3ชั้นนะแล้วก็มีการขัดเงาผสมขัดด้านโดยการขัดด้านเนี่ยเป็นแบบ hairline ถ้าเกิดว่าลองสังเกตดีๆนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะบุ๋มลงไปด้วยนะแล้วก็ตัวขานะครับจะเป็นอีกชิ้นหนึ่งครับที่แยกออกมาแล้วก็ไปติดกับฝาหลัง เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกเลยครับว่าเรือนนี้เนี่ยเขาตั้งใจทำแล้วก็สร้างมิติค่อนข้างเยอะเงาสลับด้านแล้วก็โดยเฉพาะตรงขานะจะมีการขัด ให้เกิดความเงาขึ้นมาด้วยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นเหลี่ยมคมพวกนี้เนี่ยทำออกมาได้ดีนะ Hand finish ที่ผมแบบสัมผัสเนี่ยต้องบอกเลยว่าโอ้ดูเหมือนนาฬิกา high-end แบบเรือนเป็นแสนเลยนะเพราะว่ามันใส่ใจมากในเรื่องของการขัดนะครับหรือว่าการ polish นั่นเองแล้วก็หน้าปัดนะเล่นสีมากเห็นสีแดงสีเขียวแบบชัดเจนมากเลยนะครับอ่ะมาดูนิดนึงตรงโลโก้นะครับโลโก้เนี่ยก็จะมีโลโก้ของ Selten นะที่เป็นรูปของสามเหลี่ยมนะประสานกันมาดูข้างหลังนิดนึงแล้วกันครับสำหรับฝาหลังนะครับเป็นแบบ exhibition หรือว่าฝาหลังเปลือยนั่นเองนะทำให้เรามองเห็นเครื่องที่เป็น Miyota 9039 ถ้าเกิดว่าดูจากสเปคเลยนะ ก็ต้องบอกว่าเรือนนี้เนี่ยทำงานที่ 28,800 รอบต่อชั่วโมง แล้วก็สะสมพลังงานได้สูงสุดที่ 42 ชั่วโมงนั่นเองครับ เขามีการโมตัวของโรเตอร์นะทำให้โรเตอร์เนี่ยมันทำงานได้ดี แล้วก็ค่อนข้างเสถียรนะ เข้าลานได้ดีเนี่ยเพื่อนๆลองดูเลยครับ ผมแค่กลิ้งไปกลิ้งมาเนี่ยโอ้โหก็หมุนติ้วติ้วติ้วแล้วนะ เรียกว่า ไม่ธรรมดานะอ่ะสำหรับแบรนด์มิโยต้าใครไม่รู้จักก็บอกนิดนึงแล้วกันว่ามิโยต้าก็คือ Citizen นั่นเองครับ แล้ว Citizen เองเนี่ยต้องบอกว่าเขายิ่งใหญ่มากนะ มีทั้งโรงงานในญี่ปุ่น ในจีน ในไทย แล้วก็ในสวิตเซอร์แลนด์ด้วยนะเพราะฉะนั้นเขาเอาจริงเอาจังเรื่องการทำเครื่องมากๆนะครับ ฝาหลังเนี่ยก็จะมีการใส่สัญลักษณ์ครับ Watch Ho and Co บริเวณนี้นะ แล้วก็เป็น second anniversary ของเขานะครับ แล้วก็เขียนว่ากันน้ำ 5 ATM ก็คือ 50 เมตรครับ Good Vibe Only อันนี้ก็เป็นสโลแกนของ Watch Ho and Co นะครับ ส่วนของแบรนด์ Selten นะอยู่ที่โรเตอร์นั่นเองนะ แล้วก็ที่ฝาหลังนะครับจะมีตัวอักษรสีเขียวๆเนี่ยเขียนอยู่นะ ผมก็ใช้ Google ออกเสียงให้ฟังแล้วกันนะว่าพูดว่าอะไร
巨人巨石巨故事。
ซึ่งแปลว่า a place where people, time and story come together ก็แปลว่ามาร่วมไม้ร่วมมือกันครับ คนที่มีความรักความชอบเหมือนกันมาร่วมงานกันนั่นเองโอ้โหก็ต้องบอกเลยครับว่าเรื่องราวเยอะจริงๆนะสำหรับเรือนนี้แล้วก็เรื่องของสายก็ทำออกมาได้น่าประทับใจครับ ผมให้ดูข้างหลังก่อนแล้วกันนะ ถามว่าทำไมเพราะว่ามันเป็นสีเขียวครับ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นหนังแพะ ส่วนด้านหน้านะเป็นหนัง Epsom ต้องพูดแบบนี้ครับ ถ้าเกิดสาวๆ ได้ยินคำนี้นะว่าเป็นหนัง Epsom เนี่ยก็จะคิดถึง Hermes นะความรู้สึกก็คือว่ามันใกล้เคียงนะสำหรับผมนะ touching ผมเนี่ยมีสาย Hermes หลายเส้นนะก็ต้องบอกว่าทำได้ใกล้เคียงนะสำหรับสายนะไม่ใช่สายแบบไก่กาอาราเล่แบบไปซื้อที่ไหนก็ได้นะเขามีแบรนด์มาให้ด้วยครับก็คือ Has No Bound ซึ่ง เป็นสายที่อยู่ในฮ่องกงนะก็เข้าไปดูได้ครับที่เว็บไซต์ขายกันอยู่ประมาณสัก 70-80 เหรียญ US นะครับแล้วก็ตัวของ buckle ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างสวยนะผมเนี่ยประทับใจ buckle นะมันดูธรรมดาครับแต่มันมีการแอบซ่อนความเซ็กซี่เพราะว่าบริเวณความหนาของตรงนี้กับตรงนี้มันไม่เท่ากันครับถ้ามองจากด้านหน้าเนี่ยจะเห็นครับว่ามันฟืบขึ้นอ่ะมันมีความเซ็กซี่อ่ะมันบานออกเล็กน้อยนะแล้วก็ขัดแบบ hairline ทั้งหมดนะครับแล้วก็มีโลโก้ Has No Bounds อยู่ตรงบริเวณนี้ด้วย ก็ต้องเรียกว่าใส่ใจในรายละเอียดมากแล้วก็ทำมาตอบโจทย์เป้าหมายที่เขาตั้งเอาไว้ครับก็คือการร่วมไม้ร่วมมือของคนที่รักแล้วก็ชอบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานออกแบบนะครับเรื่องของผู้เชี่ยวชาญที่ทำเรื่องของหน้าปัดตัวเครื่องนะครับแล้วก็สายแม่มาครบจริงๆสำหรับราคาค่าตัวนะครับสั่งซื้อวันนี้ในราคา 1,099 เหรียญ US ดอลลาร์ครับก็ถ้าเกิดใครชื่นชอบก็เข้าไปที่ลิงก์นี้นะครับที่ผมแปะไว้ให้นะก็กดเข้าไปแล้วก็ไปสั่งซื้อได้แต่มีข้อแม้อย่างเดียวครับเพียงแค่ 72 ชั่วโมงจากวันนี้เท่านั้นครับเขาบอกไว้ว่าเขาจะไม่ผลิตเพิ่มอีกแล้วสำหรับหน้าปัดสีดำแบบนี้นะที่ใช้ Mother of Pearl นะครับแล้วก็ต้องบอกเลยครับว่าเม็ดมะยมเนี่ยทำมาได้สวยงามมากๆนะส่วนตัวเนี่ยต้องบอกเลยครับว่าชอบมากๆเดี๋ยวขึ้นข้อให้กับเพื่อนๆได้ดูกันครับว่าอยู่บนข้อมือขนาด 6.2 นิ้วของผมหรือประมาณสัก 16 เซนเนี่ยนาฬิกา sizing 39 มิลลิเมตรเนี่ยสวยแค่ไหนนะครับโอเคครับเราขึ้นข้อเรียบร้อยแล้วนะเป็นไงครับขนาด 39 มิลตัวสายเนี่ยเป็นขนาดของ 20 แล้วก็ taper เหลือ 16 มิลนะก็เรียกว่าทำได้สวยมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเราให้ดูหน้าปัดครับเป็นไงครับอยู่บนข้อมือเรียกว่ากำลังดีนะ 39 มิลอย่างที่ผมพูดไปหลายๆเทปนะครับว่าถ้านาฬิกาโล้นๆ2เข็มหรือ 3 เข็มเนี่ยเต็มที่ผมให้ไม่เกิน 40 มิลนะ 39 ก็ถือว่าเป็น sizing ที่ดีมากๆนะครับบนหน้าปัดแล้วก็ทำให้ตัวเรือนเนี่ยอยู่บนข้อแขนเนี่ยเรารู้สึกดีมากๆเล่นแสงมากๆนะ indoor ก็ได้รูปแบบหนึ่งนะ outdoor ก็ได้เอฟเฟกต์อีกแบบหนึ่งนะตอนที่หน้าปัด Mother of Pearl เนี่ย Black Mother of Pearl มันเล่นแสงโดยเฉพาะการแกะสลักกิโยเช่ด้วยเนี่ยแบบนี้มันจะยิ่งแบบเล่นแสงนะเราจะเห็นเลยครับว่าสีเขียวสีน้ำเงินสีแดงนะแล้วก็สีดำที่มันเป็นพื้นเนี่ยโอ้โหมันช่วยให้เล่นแสงมากๆนะใครไม่ชอบผมชอบนะกดให้ทันนะครับเรามาป้ายยาแล้วนะครับเดี๋ยวจะหาว่าไม่ยอมบอกก่อนอันนี้บอกก่อนแล้วนะโอเคสวยไหมครับสำหรับผมผมว่าใช้ได้เลยนะสำหรับเพื่อนๆคอมเมนต์มาบอกหน่อยครับว่าเรือนนี้สวยไม่สวยยังไงนะส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่าถ้าออกไซส์ 36 มิลจะโดนใจผมแบบสุดๆไปเลยนะครับแต่ 39 มิลก็สวยอีกแบบหนึ่งเพราะว่าหน้าปัดชัดเจนแล้วก็มองเห็นได้อย่างชัดเจนมากๆครับสำหรับแบรนด์ไหนนะครับที่สนใจอยากให้เราป้ายยาก็ส่งมาให้กับเรารีวิวได้นะครับหรือว่าเพื่อนๆมีนาฬิกาเรือนไหนที่รู้สึกว่าอยากร่วมพลคนป้ายยาก็แนะนำมาได้ที่รายการ Watch is it นะครับแล้วกลับมาพบกับผมในรายการ Watch is it ฝากเพื่อนๆกดติดตามทั้งช่อง Benyiam Channel และ Crazy Dial แล้วกลับมาพบกับผมได้ใหม่ใน episode หน้าครับสวัสดีครับ